สภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล จัดทำโครงการส่งเสริมและสนับสนุนคูปองดิจิทัล เพื่อประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล ในการเกษตร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการเกษตร แก้ไขปัญหาการทำเกษตรแบบเดิม เพื่อเพิ่มศักยภาพและลดต้นทุนการผลิต และการบริหารจัดการด้านการเกษตรในพื้นที่ โดยทางสำนักงานเศรษฐกิจดิจิทัล ได้สนับสนุนคูปองให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน 100 คูปอง และได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการ ให้สภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหน่วยงานในการประชาสัมพันธ์
มาขายนะครับ อันนี้มันเป็นคูปองที่
รับสมัครเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ
คูปองที่ voucher คูปองละ 10,000บาท
และจับคู่เกษตรกรและบริษัทตัวแทนผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเกษตร
นะครับ คูปอง 10,000บาทเนี้ยเรา ถ้าเราฉีดพ่น
เพื่อเผยแพร่สร้างความเข้าใจให้แก่เกษตรกรผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีเพื่อการเกษตร ให้เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการดังกล่าว
แล้วก็ในการฉีดพ่นโดรนเนี่ยถ้าเป็นพืชสวนเราจะฉีดพ่นให้ 30 ไร่ ถ้าเป็นพืชไร่เราจะฉีดพ่นให้ 60 ไร่นะครับ เพราะว่าพืชสวนเนี่ยมันสูงแล้วก็บินยากกว่า
จากกิจกรรมการดำเนินงานโครงการในครั้งนี้ มีเกษตรกรผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นครบ 100 คูปอง แบ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน 50 ราย และจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีเกษตรกรจังหวัดปราจีนบุรีจำนวน 40 ราย และเกษตรกรในพื้นที่สระแก้วอีกจำนวน 10 ราย จังหวัดดังกล่าวมีรูปแบบการทำเกษตรที่คล้ายกัน โดยมีการสมัครใช้บริการด้านเทคโนโลยีที่หลากหลาย อาทิ บริการโดรนเพื่อฉีดพ่นสารในนาข้าว สวนยาง ไร่ข้าวโพด มันสำปะหลัง ระบบสมาร์ทฟาร์มเปิดปิดน้ำอัจฉริยะในแปลงผักและพื้นที่สวน ระบบให้น้ำในโรงเพาะเห็ด เป็นต้น
สามลงตรงนู้นก่อนเนาะ
ตอนนี้ระยะเวลาฉีดก็แค่เดือนนิดๆเนาะขึ้นมาขนาดนี้แล้ว แต่ว่ามันยอดมันอะไรพวกเนี้ยมันจะขึ้นงามมากดีมากเลย ซึ่งมันได้ลดค่าแรงงานได้ลดค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างได้อะค่ะ ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวงประกรณ์พรหมมหาสิทธิ์นะครับYoung Smart Farmer 64 ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วได้มาทำเกษตรนะครับ หลังจากที่เกิดโควิดนะครับเราก็กลับมาทำเกษตรที่นี่แล้วก็มีการฝึกอบรมต่างๆ แล้วก็ดู ในช่วงออนไลน์ต่างๆ ก็มาเจอ ตัว ระบบน้ำอัตโนมัตินี้นะครับ ก็เลยสนใจนะครับ แล้วก็จะนำมาใช้ พอดีทางสภาเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ก็ได้มีทุนสนับสนุนให้เรานะครับ ก็เลยได้นำมาใช้
ครับผมนายพรเทพบุญมากครับเป็นหมอดินอาสาที่ตำบลทุ่งพญาครับ เดิมทีก็ปลูกพืชปลูกผักเราก็จำเป็นที่ต้องใช้น้ำ ใช้น้ำจากสระเนาะ ครับ ใช้ไฟฟ้าแต่ว่ามันต้อง ปิดต้องเปิดด้วยตัวเอง ต้องลดน้ำต้องควบคุมน้ำด้วยตัวเองครับแต่ดีทางสภาเกษตร มาแนะนำ ให้ ติดตั้ง ระบบ อัจฉริยะเนาะระบบปั๊มน้ำระบบควบคุมน้ำด้วยระบบอัจฉริยะนะครับ สภาเกษตรก็ได้สนับสนุนมานะครับ